สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เราก็กลับมาพบกัน ใหม่อีกแล้วนะครับกับช่อง Zoom Sook ของพวกเรา เมื่อครั้งที่แล้วเราได้อ่าน หัวข้อ ความไม่เที่ยงมีคุณ จบไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ ชื่อว่าการให้ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ การให้มีคุณ ผู้ให้สบายใจ กว่าผู้รับ แม้คนโลภจะอยากได้นั่นได้นี่ ของคนนั้นคนนี้อยู่เสมอ เวลาได้ไปก็ยินดีพอใจ แล้วก็อยากได้ต่อไป ความสบายใจของคนโลภ หรือผู้รับ ย่อมไม่มีอยู่นาน ประเดี๋ยวเดียวก็สบายใจ ในการได้ แล้วก็ร้อนใจต่อไปอีก เพราะความอยากได้อย่างอื่น ต่อไปอีก ความอยากได้ของผู้รับที่ไม่มีเวลาหยุดนั่นเอง ที่ทำให้ผู้รับไม่เป็นสุข เหมือนผู้ใหญ่ ผู้ให้โดยเฉพาะ ผู้ที่ให้ด้วยความเต็มใจ ยินดีที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ ย่อมมีความสบายใจ ที่ได้ทำสิ่งที่ปรารถนา ผู้ให้นั้นยิ่งมีความสบายใจ ย่อมมีความสุข ที่ได้เป็นผู้ให้ ผู้ไม่เคยเป็นผู้ให้ ย่อมไม่เคยรู้รสของการเป็นผู้ให้ อันนี้ไม่ได้หมายเพียงการให้ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของเท่านั้น การให้อภัยทานก็รวมอยู่ด้วย ทั้งการให้อภัยทาน ยังให้ความสุขแก่จิตใจ เป็นพิเศษ อีกด้วย คนโกรธมีความร้อน คนไม่โกรธไม่มีความร้อน นึกดูเพียงเท่านี้ก็พอจะเข้าใจว่า อภัยทาน มีคุณเพียงไร อภัยทานคือการทำใจให้หายโกรธ ผู้ใดทำให้โกรธ ถ้าให้อภัยเสีย ก็หายโกรธ เขาจะรู้หรือไม่รู้ เราผู้โกรธแล้วให้อภัยจนหายโกรธนั่นแหละ เป็นผู้รู้ว่าจิตใจของเราขณะเมื่อยังไม่ได้ให้อภัย กับเมื่อให้อภัยแล้วแตกต่างกันมาก ร้อนเย็นผิดกันมาก ขุ่นมัว แจ่มใส ผิดกันมาก วิธีที่จะทำให้หายโกรธที่ได้ผลแน่นอนก็คือ ให้ทำใจให้สงบ เป็นขั้นแรก เมื่อใจสงบ ก็จะต้องอาศัยวิธีให้ใจถอนจากเรื่องที่ทำให้โกรธอยู่กับเรื่องอื่น ผู้ปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา ใช้ วิธีท่อง พุทโธ หรือธัมโม สังโฆ จนใจสงบ เมื่อใจอยู่กับพุทโธ หรือธัมโม สังโฆ ถอนจากเรื่องที่เป็นเหตุให้โกรธ ความไม่คิดถึง เรื่องที่ทำให้โกรธก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้น แม้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ยังดี เมื่อใจสงบเช่นนั้นแล้ว ให้คิดเปรียบเทียบดูว่าเวลาที่กำลังโกรธ หรือเวลาที่หยุดโกรธแม้เพียงชั่วครู่ชั่วยาม มีความเย็นใจ มีความเย็นใจในเวลาไหน เวลาโกรธ หรือเวลาหายใจ หรือเวลาหายโกรธ ย่อมจะได้คำตอบที่ถูกต้องแน่นอน และถ้าไม่ดื้อจนเกินไป ก็คงจะพยายามรักษาความเย็นใจไว้ อาจจะท่องพุทโธต่อไปให้นานเท่าที่มีเวลาจะทำได้ ก็ได้ หรืออาจจะพยายามคิดว่าความโกรธไม่เป็นคุณอย่างใดเลย เป็นโทษเท่านั้น และความโกรธจะหายไปไม่ได้ถ้าไม่ให้อภัย ถ้าไม่อภัยให้ผู้เป็นเหตุแห่งความโกรธเสีย ที่ว่าความโกรธจะหายไป ไม่ได้นั้น หมายความว่าความโกรธ อ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง ที่ว่าความโกรธจะหายไปไม่ได้นั้น หมายความว่าความโกรธที่จะต้องดับไปแน่นอนตามธรรมดาของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ แต่การที่ความโกรธดับไปเองตามหลักธรรมดา จะไม่หมดไปจากใจ จากฝังอยู่เป็นความมัวหมองของใจ แม้จะสังเกตเห็นไม่ได้ในขณะที่ดับ แต่เมื่อถึงเวลาเกิดขึ้นอีก จะเพิ่มมากขึ้น คนที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธนั้น เป็นผู้ที่มีความโกรธฝังสะสมอยู่ในใจ แล้วเป็นอันมาก ความโกรธนั้นเกิดขึ้น ที่หนึ่ง แม้ดับไปแล้วก็จะไม่หายไปไหน แต่จะฝังอยู่ในใจ เป็นพื้นแห่งความเศร้าหมองไม่บริสุทธิ์ผ่องใส แต่ถ้าหาเหตุผลให้เกิดความรู้สึกไม่ถือโกรธ คือให้อภัยเสียได้ ในทันที ไม่ปล่อยให้ดับไปเองตามหลักธรรมดา นั่นแหละจึงจะทำให้ความโกรธในเรื่องนั้นๆไม่ฝังลง เป็นพื้นใจต่อไป แต่จะหมดสิ้นไปได้เลย เหมือน สีที่หยดลงพื้น ถ้าใช้น้ำมันเช็ดเสียให้สะอาดหมดจด ทันทีก็จะไม่ฝังลงในเนื้อ แต่ถ้าไม่เช็คให้หมดจดทิ้งไว้ แม้จะแห้ง ไม่ติดมือติดเท้า แต่ก็จะเป็นรอยมลทินติดอยู่อย่างแน่นอน แม้จะขูดขัดในภายหลังก็ยากที่จะสะอาดได้จริง สู้ทำความสะอาดเสียทันท่วงทีไม่ได้ อภัยทาน เปรียบเหมือนการทำความสะอาด ในทันทีนั่นเอง วันนี้เราก็ อ่านมาสมควรแก่เวลานะครับ ก็ จบหัวข้อเรื่องการให้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ